สวัสดีครับกลับมาเจอกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับวันจันทร์พอดีเลยเป็นโอกาสที่ดีจะได้เห็นตัวรถเข้าใหม่นะครับเผื่อภายในเดือนหน้าคุณลูกค้ามีแผนที่จะออกตัวรถใช้งานอยู่แล้วถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดและหายากมากๆนะครับวันนี้ครับอันอยู่กับเจ้า TOYOTA Hilux REVO 2.4 J Plus Z Edition เกียร์ออโต้รถปี 2020 นะครับส่วนของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้นะฮะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีตัว REVO ออกมาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าเกิดถามว่าตัว Z Edition อย่างเช่นตัวโฉมนี้เนี่ยยังมีคุณลูกค้าต้องการหรือว่ามีคนถามหากันอยู่เยอะไหมนะตอนนี้อันเชื่อเลยว่ามีอยู่แล้วสุดของแท้เลยครับแล้วก็ก่อนที่อันจะเอาตัวรถมาเนี่ยนะฮะอันได้มีการดูรายละเอียดตัวรถนะแบบเบื้องต้นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถเข้าใหม่คราวนี้เนี่ยอีกอย่างก็คือในเรื่องตัวการเปรียบเทียบครับถ้าเกิดอย่างตัวการเปรียบเทียบเนี่ยดูจากที่อื่นด้วยดูจากที่ร้านเราด้วยอันว่านะที่ร้านเราสวยที่สุดอันนี้คืออันไม่ได้พูดแบบเข้าข้างหรือว่าอวยอะไรนะครับเพราะว่าอันเช็คมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวันทูคาตลาดรถนะครับคาโฟชัวหรือว่าเว็บขายรถยนต์มือสองทั่วไปแบบไหนก็แล้วแต่ตรงนี้อันได้มีการดูรายละเอียดแบบคร่าวๆก่อนแล้วโดยแบบเบื้องต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้อันกล้าพูดได้เลยว่าที่เราไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับสำหรับตัวด้านหน้าครับนี่คือ signature เลยสำหรับตัว Z Edition นะครับก็จะเป็นตัวหน้า Rocco นะฮะหรือว่าตัวหน้า A4 นะครับเป็นตัวกรอบกระจังหน้าโครเมียมคิ้วฝากระโปรงกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยก็เป็นตัวหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับแล้วก็ตัดหมอกก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดาเช่นเดียวกันจริงๆไม่ต้อง top อะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับแค่นี้ก็ถือว่าหล่อแล้วนะฮะ Z Edition ถือว่าเป็นตัวรถในอีกสมัยหนึ่งที่คนนิยมกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัว10ประตูหรือว่า cab หรือว่าตัวสูงก็แล้วแต่นะครับเพราะในตรงนี้หน้านี้ถือว่าการันตีกล้าพูดได้เลยว่าหล่อแน่นอนนะครับต่อมาครับเรามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 2,393 ซีซีนะครับจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าและก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรอ้าวคุณลูกค้ามีการถามว่าอ้าวทำไมถึงกระเด้งไปถึง 400 ล่ะในเมื่อปกติมัน 343 นิวตันเมตรแน่นอนครับคันนี้คือเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะดูในเรื่องตัวสภาพนะครับเล็บไลท์นะฮะตัวอักษรหัวนงหัวน็อตนะครับกิ๊บลงกิ๊บล็อกต่างๆพวกนี้เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะฮะตัวทรงตัวสีนะครับแห้งๆเลยนะสีด้านในต้องด้านสีด้านนอกต้องอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเพจนะฮะระบุไว้เป็นตัวปี 20 นะครับสติกเกอร์มก น็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่ผิดรูปไม่เบี้ยวนะครับไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอีกอย่างก็คือในเรื่องตัว warranty ร้านนะครับอันมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart ให้นะครับ Revo เนี่ย ถ้าเกิดเราดูเนี่ยตัวโฉมหน้า เริ่มต้นเนี่ยนะครับพวกแบบ A1 กระจังหน้าโครเมียมอะไรพวกนี้เนี่ยอันว่าตัวรุ่นนี้ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ Z Edition ถือว่าเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่โตโยต้าเอามาทำการตลาดและบูมมากๆนะครับ Accessory หรือว่าของแต่งในส่วนของตัวรถต่างๆ ตรงนี้มีรองรับค่อนข้างที่จะเยอะ และก็ราคาจับต้องได้ง่าย อีกอย่างครับคือมันเป็นตัวแบรนด์แข็งแบรนด์แข็งตรงนี้เนี่ยหมายความว่าสมมุตินะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปประมาณ 5 ปี 4 ปี เราเริ่มเบื่อและอยากจะเอาเข้ามา turn หรือว่าปรับเปลี่ยนไปตัวรถรุ่นใหม่ ราคาขายไม่ขาดทุนแน่นอน อาจจะมีตกมาบ้างจากตัวราคาเริ่มต้นนะครับในช่วงของระยะตัวปีก็มีการปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดถามว่าจะตกแบบฮวบลงไหมไม่เป็นไปไม่ได้ รถน่าใช้อีกคันหนึ่งครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของตัว body ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ อย่างแรกเลยนะตัวรถที่เป็นมือสองแบบนี้สิ่งที่อันอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านได้เน้นกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องตัว body ตัวรถนะฮะสองก็คือในเรื่องตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดข้างบนเราดูกันไว้เป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้คือสภาพแห้งๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบให้ชัดเจนสักนิดนึงก้มดูใต้ท้องได้เลยนะครับ เพราะว่าสำหรับด้านล่างเนี่ยมันไม่สามารถหลอกได้อยู่แล้วนะครับ ข้างบนอาจจะไม่เยิ้มก็ได้ ข้างล่างอาจจะไม่เยิ้มก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้มีการรับประกันเชื่อใจอันได้ ไว้ใจอันได้นะครับ อันอยู่กับตัวรถพวกนี้ทุกวัน อันจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่ดูอันมานะครับ คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้าง อีกอย่างหนึ่งครับ signature อย่างที่ 2 นั่นคือเป็นตัวรถกระบะตัวเตี้ย แต่ว่ามีโป่งเป็นเหมือนตัวรถตัวสูง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันดูในคลิปใน YouTube นะฮะล่าสุด นะครับ อาจจะเมื่อช่วงนานมาแล้วละครับ ตอนที่กำลังเป็นกระแสใหม่ๆ ตอนแรก ตัวโป่งแบบนี้ใส่ 12 นิ้วไม่ล้นนะฮะเต็มซุ้มพอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวความจำเป็นเราต้องจำเป็นถึงขนาดนั้นไหมก็ไม่ จริงๆเนี่ยมันใส่เป็นตัวแบบ standard ก็ได้นะครับ หน้า 9 ครึ่ง หลัง 10 ครึ่ง แล้วลองเป็นตัวอะแดปเตอร์ยื่นให้มันออกมาให้มันเต็มซุ้มพอดีสวย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สีขาว super white นะครับ สวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวล้อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวงานแวนซ่านะครับเป็นตัวเวลลายใหม่ อันนี้น่าจะลบประมาณสัก 25 นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัวลายใหม่ที่เราเพิ่งเบิกให้กับลูกค้ามานะครับ แล้วก็ยางเป็นตัวปี 2021 ซีรีส์ยางด้านหน้าก็จะเป็นตัว 265 40 R18 นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะ ฝาครอบน็อตลงน็อตล้อ ครบหมดนะครับ เบิกให้ใหม่ทั้งชุดนะฮะ แล้วก็จัดทรงตัวรถนิดหน่อยนะครับ ข้างหน้านี่ก็ประมาณ 4 นิ้วสอดพอดีนะครับ ส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงกระจกมองข้างมีการตัดด้วยโครเมียมเดี๋ยวตัว Z Edition ตรงนี้อาจจะมาไล่ในเรื่องตัวรุ่นย่อยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีที่เป็น Z ที่เป็นตัวที่ไม่มี Eco Mode กับ Power Mode นะครับตัวนี้มี Eco Mode กับ Power Mode นะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์นะฮะมีให้เรียบร้อยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวซอกด้านในกันบ้างรถแคปครับอันชอบอย่างหนึ่งนะในยุคสมัยตอนนี้ในเรื่องของตัวการขึ้นลงโดยสารเนี่ยอันนี้เนี่ยคือมันเปิดได้90องศานะครับไม่ว่าเราจะมีผู้โดยสารนั่งตอนหลังหรือว่าไม่มีนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้หลายอย่างและก็ขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายด้วยนะครับแล้วก็ตัวซอกด้านในครับซอกในประตูตัวรอยเม็ดอาร์คยางกระดูกงูนะครับทุกๆอย่างนะฮะ ชัดเจนนะครับเราดูกันได้นะตรงนี้เลยนะครับรถต้องพร้อมใช้งานคุณลูกค้ามาเห็นรถตัวจริงต้องประทับใจนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการบริการตรงนี้อาจจะไม่มีทางให้มันตกบกพร่องเด็ดขาดนะครับพี่ๆทุกท่านต้องได้รถที่ดีนะฮะแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยานะครับสวยนะฮะเม็ดกลมคมชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวซ่องในโครงแคปอะไรพวกนี้นะครับน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมานะครับน็อตเดิมๆแห้งๆนะครับนี่คือในส่วนหนึ่งครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับแต่มันไม่จบเพียงแค่เท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดู กันฝั่งทางนู้นด้วยอีกทีหนึ่งเพราะว่าอะไรอ่านแจ้งคุณลูกค้าดูตัวเลขเชสซีนะฮะ สำหรับตัวรถพวกนี้เนี่ยสามารถดูได้ง่ายครับเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวรถปีใหม่นะฮะคันนี้ถือว่าเป็นตัว Z Edition อีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อ่านมีนะมันจะเป็นตัว 19.20 แต่ตัวนี้คือเป็น 20 20 แท้หายากมากนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันยางเป็นแบบเดียวกันนะครับลองดูนะฮะเนี่ยขนาดความห่างนะครับอันนี้ยังไงก็ไม่โดนตำรวจอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดต้องการให้มันเต็มซุ้มพอดีตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งได้นะครับแต่อีกแบบสไตล์นึงครับที่อ่านเห็นนะคุณลูกค้าก่อนหน้านี้เขาเอาตัว Z Edition แบบนี้ไปใส่เป็นตัวบันไดข้างมา มันก็น่าสนใจอีกแบบหนึ่งแต่มันอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับสำหรับตัวด้านท้ายครับ โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมและก็ไฟเบรกด้วย3นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับกันชนท้ายมีมาให้เรามาดูทางด้านฝั่งนี้กันบ้างครับอีกหนึ่งอย่างนะฮะตัวเลขคัสซีนะครับจะอยู่ทางด้าน ฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เนี่ยโหลดด้านหลังครับก็จะใส่เป็นตัวกล่องโหลดไว้ให้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยสามารถเช็คประวัติตัวศูนย์ได้เลยนะครับนี่ก็คือในอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับตัวรถ Z Edition 2.4 คันนี้รอบคันอันก็ขอให้กับพี่ๆทุกท่านนะฮะได้ดูกันเป็นตัวเลือกรถที่สวยขนาดนี้รถที่พร้อมใช้ขนาดนี้และเป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ด้วยหายากแน่นอนครับอันนี้สามารถเชื่ออ่านได้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านในกันสักนิดนึงครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ 3 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กครับเครื่องเล่นก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 สามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมเกียร์ออโต้เป็นแบบ 6 speed นะครับมีตัวโหมด shift up shift down มาให้แล้วก็ตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับสำหรับตัวกุญแจครับรีโมท2อันสำรองตัวกุญแจแบบธรรมดาอีก 1 อันนะครับยังอยู่ในตัวซองกุญแจอยู่เลยนะครับอันนี้ถือว่าใหม่มากๆแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับมีตัว central lock มองข้างและพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเบาะครับมีการหุ้มหนังมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีเป็นตัวโลโก้เขียนคำว่า Revo นะครับอันนี้ถือว่าสวยเลยนะฮะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาในส่วนตัวภายในได้ง่ายด้วยนะครับสุดท้ายครับตัวเลขไมล์สำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์จะอยู่ที่ 27,525 กิโลไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัว Z Edition ปี 2020 คันนี้เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว Z Edition ปี 2020 คันนี้นะครับอันขออนุญาตบอกในส่วนตัวราคาเลยก็แล้วกันสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 579,000 บาท อันย้ำนะครับ 579,000 บาท ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0891104954 อันย้ำนะครับ 0891104954 นะครับ คันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่แล้วก็มีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ